เรื่องของยาที่คุณควรรู้ ยาคือสิ่งที่ร่างกายเราไม่มีนะคะ และยาส่วนใหญ่เนี่ยจะผลิตจากสารเคมีค่ะ ยาเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถผลิตเองได้นะ เช่น ยาพาราเซตามอลนะคะ ดังนั้นเนี่ยยาจึงไม่ได้เป็นสิ่งจำเป็นค่ะ เวลาที่ร่างกายเรามีอาการเป็นปกติ ยามีไว้ทำอะไร ยามีไว้ใช้สำหรับอาการผิดปกติในร่างกายหรือการรักษาเท่านั้น เช่นการปวดหัวนะคะ ปวดหัวก็ต้องได้รับยาพาราเซตามอลใช่ไหมคะ เพราะว่ามีฤทธิ์ช่วยบรรเทาอาการปวดได้ ดังนั้นเนี่ยค่ะ ยาจะแตกต่างจากอาหารเสริมตรงที่ว่ายาเนี่ยจะทานเฉพาะเวลาที่เรามีอาการผิดปกติ ส่วนอาหารเสริมเนี่ยจะช่วยเข้าไปบำรุงและฟื้นฟูร่างกายค่ะ เราควรจะหยุดยาเมื่อไหร่นะคะ หลายคนสงสัยว่าเราควรจะหยุดทานยาเมื่อไหร่นะคะ ถ้าเราพบแพทย์อยู่เนี่ยค่ะก็ควรที่จะทำตามคำแนะนำของแพทย์นะคะ แต่หลายคนเนี่ยซื้อยาทานเองเนาะ ก็คือเวลาที่เราหายแล้วเนี่ยเราต้องหยุดใช้ยาค่ะ เพราะว่ายาเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีอยู่ในร่างกายของเราเขามีไว้เพื่อการรักษาหากหายแล้วเนี่ยการที่เราทานยาต่อไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ค่ะ เพราะยาส่วนใหญ่เนี่ยจะผลิตจากเคมีนะ ซึ่งมีโอกาสสะสมในร่างกายค่อนข้างมากค่ะ หากใช้เป็นประจำเนี่ยอาจจะมีผลเสียต่อตับและไตได้ค่ะ